ค่ะมึงทำทุกวันทำทุกวันทำให้เขาเห็นทำให้โลกมันรู้ทำให้โลกเขารู้ว่าคนไทยแม่งฉลาด
คนไทยฉลาดทำได้ใช่ไหม
ถูก
โดยที่ให้เขาไปตั้งทุนอันนี้คล้ายๆกองทุนหมู่บ้านนะเจ๊นะ
แต่กองทุนหมู่บ้านอย่าให้เจ๊พูดนะอย่าให้พูดนะ
พูดเถอะ
อย่าให้พูด
พูดเถอะ
อย่า
พูดเถอะ
กองทุนหมู่บ้านโอ้ยคุณยุทธมันไม่พอนะเวลาของเราอ่ะ
ไม่ผมอยากฟังมากเลยพูดเถอะ
<laughs> กองทุนหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านน่ะ คนยากคนจนคนไม่มีจะกินคนไม่มีอะไรจริงๆเข้าถึงไหมคะ
อืมค่ะ
ไม่รู้
ก็คนที่จะได้ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติฝ่ายซ้ายลูกเขยฝ่ายขวาไปยายฝั่งนู้นประกาศฝั่งนี้ได้มาเอาเงินไปไหนคะเอาเงินไปทำอะไรคะ
เอ้ากลายเป็นญาติโกโหติกาของผู้นำเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะนี่ยังไม่เท่านี้นะเอาอีกไหม
เอาอีกสิ
ก่อนที่จะมาแก้อะไรเนี่ยฝากแก้อสมด้วย
อสมทำไม
อ้าวอสมเขามีไว้อะไรอาสาเพื่อพัฒนาหมู่บ้านใช่ไหม
สาธารณสุข
สาธารณสุข
คอยดูแลลูกบ้านเจ็บป่วยอย่าง1 2 3ดูแลขั้นต้น
แต่หมู่บ้านไอ้เจ๊ไม่ใช่
เป็นยังไง
ใครติดโควิดอะไรมาใช้เจ๊เอ๋ได้ เรียกเจ๊เอ๋ตลอด แต่วันหนึ่งเจ๊เอ๋รู้อะไรเยอะๆอีนี่ปากดีรู้เยอะด้วยขอไปสมัครไม่ได้สมัครอสมขอสมัครจิตอาสาโอ้เอ๋จะเกิดไม่ให้เอ๋เกิดฉะนั้นเขาไม่รับเลย
หมายความว่ายังไง
เขาไม่รับเขาไม่ให้เจ๊เอ๋เข้าไปในองค์กรเขา
ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเครือข่ายจิตอาสาอสมเหรอ
เพราะอะไร
เพราะอะไร
อสม ผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นป้าเป็นพี่เป็นน้องเป็นนู่นเป็นนี่เป็น ถามว่าเป็นแล้วเอามาทำอะไร รอรับเงินเดือน 2,000 คุณสรยุทธไปดู TikTok เจ๊เอ๋ แล้วไปดูคอมเมนต์100คอมเมนต์ไปทิศทางเดียวกันรถทัวร์พร้อมจอด
คืนที่เรื่องจริงใช่ไหม
เจ๊เอ๋เรียกร้องเรื่องนี้มานานแต่ว่าเสียงเดียวเงียบมีคนท้าทาย คนเป็นอสม เวลาเป็นอสมปุ๊บกลางใหญ่นี่เจ๊เอ๋นะจ๊ะ ชาวบ้านร้องขอมาผู้ป่วยติดเตียง เจ๊เอ๋ เอาเตียงไปขอเตียงจังหวัดเอาเตียงไปมอบอสมนั่งแดกเบียร์แต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็รอถ่ายรูปนี่ค่ะ คือคุณต้องแก้ไขต้องแก้ระบบใหม่เลยนะแบบว่า ไม่เอาพวกพ้องพี่น้องดิเอาคนที่ทำงานจริงๆเข้ามาไม่ต้องเอาเอก็ได้ เอาคนที่มันมีจิตอาสาและมันพร้อมทำงานแต่คนแก่ที่ได้รับเงินอสม 2,000 ไม่ต้องตัดเขาเพราะว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยทำและเคยทำดีแต่ณสมัยปัจจุบันถึงเวลาถ่ายรูปรับเงิน 2,000 ถึงเวลาเงินเดือนอสมออกยังแล้วคนหนึ่งเป็นอสมเป็นอปพลเป็นอาสานู่นเป็นอาสานี่เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นแม่งคนเดียวชมรมสตรีเป็นอยู่คนเดียว
จริงเหรอ
เอาหลักฐานไหม
เอาสิ ไม่
คุณยุทธ
ฮะ
คุณยุทธฟังนะเจ๊เอ๋ไม่ใช่คนดีแล้วเจ๊เอ๋ก็ไม่กลัวอะไรแล้วด้วยตอนนี้ พูดหมดแล้ว ไม่เคยกลัว ไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คนดี 100% แต่ไม่เคยเยี่ยมกับใครก่อน แต่ถ้าโดนกระทำเมื่อไหร่ มีน้ำถังหนึ่งบ้านมึงไฟไหม้กูเทน้ำทิ้งค่ะ
อย่าให้มากระทำแบบที่ทำกับเจ๊เอ๋เมื่อวานนี้เด็ดขาด
อย่าทำค่ะ นี่คุณสรยุทธคุณหาใครมาทำข่าวเรื่องอสมอาสาชุมชนชมรมนั้นชมรมนี้มาหน่อยเถอะ
อ้าว
มีหลักฐานครบ
มีหลักฐานด้วย
ครบคลิปเสียงเอาไหม
แล้วเดี๋ยว
ของเอ๋ของจริง
เจ๊เอ๋จะปลอดภัยไหมที่บ้านน่ะ
ทางมันเนอะ
ไอ้เมื่อวานนี้มันเครื่องแบบนะ
ให้แม่งตาย
ฮะอะไรนะ
ถ้ามันจะตายเพราะพูดเรื่องจริงให้แม่งตาย เพราะว่าก็โดนมาเยอะแล้วไง
เพราะฉะนั้นระบบที่เป็นอยู่มันก็ลักษณะใช้เส้นใช้สาย พูดถึง
ใช้เส้นใช้สายใช้เครือข่ายพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายกัน คนจนๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินกู้คนจนๆไม่สามารถเข้าได้ถ้าคุณโยนเงินมา1 ล้านบาทกองทุนหมู่บ้าน อีก่อสร้างก็เข้าไม่ได้ค่ะเพราะไม่มีอะไรค้ำนะคะ ต่อให้ผู้ใหญ่กำนันเป็นคนทำให้ก็เข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่า คนรอเยอะ
เพราะฉะนั้น มันเอาเงินดิจิทัล 10,000 บาทเอาไปรวมกันเองชาวบ้านรวมกันเองแล้วลงทุนทำไม่ได้เหรอเจ๊
ปรึกษาที่เจ๊เอ๋นี่ขายของเก่งมากนะ
ค่ะ
เจ๊ขายของเก่งมากนะจริงๆจะบอกให้แต่แค้นใจนั่งนึกไปนึกมาก็แค้นใจจัง
แค้นว่า
แค้นใจตำรวจมันกระจุบกระจิบกันมันจะเอาเรื่องปืนให้ได้
เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว
มันจะเอาให้ได้
สรุปว่าถึงตอนนี้เจ๊เอ๋ ได้ข่าวว่าลูกหนี้ในตอนนี้ เดิมเคยหลบตาตอนนี้มองหน้าเลยกำหมัดเล็กน้อย
กำหมัดใจด้วย
มันยังไง
อ้าวเมื่อก่อนนี้เฮ้ย มึงเป็นหนี้เนี่ยมึงลืมกูหรือเปล่าเนี่ยมึงอยู่ไหม เจ๊หนูยังนั่นนี่นู่นนี่นั่นพูดแบบนี้เราก็โอเคสงสารเพราะเราคนไทยขี้สงสาร แต่เดี๋ยวนี้เอาเฮ้ยว่าไงมึงกี่ปีแล้วไหนบอกจะให้ไงไหนบอกจะให้เมื่อไหร่ มึงบอกว่าอะไรอ่ะแม่มึงไอ้โควิดอย่างเงินโควิดที่แม่มึงตายนี่โควิดมากี่ปีแล้วแม่มึงตายตั้งแต่ปีแรก63อ่ะ
66แล้ว3 ปีแล้ว
โหกำหมัดใจเลยกำหมัดใจเลยไม่มีไงให้แค่นี้จะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ กำหมัดถึงตาใส่
แล้วทำยังไงเจ๊ทำไง
ถ้าวันนั้นมันไม่ใช่งานที่เป็นชื่อเสียงจังหวัดสระบุรีหยุมหัว
หยุมหัว
งานเป็นชื่อเสียงสระบุรีนะเคราะห์ดีนะเป็นงานสำคัญของจังหวัด
เป็นงานสำคัญของจังหวัดเจ๊เอ๋น่ะต่อให้เหี้ยขนาดนี้นะแต่อะไรที่จะทำชื่อเสียงจังหวัดเสียหายไม่ทำ